สวัสดีค่ะ พบกับช่องนาเดียดูดีดี Channel นะคะ วันนี้หนูจะมาสอนตีลังกาแบบง่ายๆ คนที่มีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐานก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวจะฝึกให้พื้นฐานก็คือ6สูงนะคะ บางคนอาจจะรู้ บางคนอาจจะไม่รู้ว่า6สูงคืออะไรนะคะ ก็คือเรามีกำแพงบ้านใช่ไหมคะ แล้วเราก็ตีลังกาไปดีดตัวไปแรงๆเลยนะคะ แล้วก็เอามือค้ำไว้ แล้วก็เอาขาชี้ฟ้านะคะสองข้างเลยพิงกำแพงไปเลย ตั้งไว้ 10 วิทุกวันเลยนะคะ และตอนนี้หนูจะมาสอนให้เร็วๆเลยนะคะ ตีลังกาแบบนี้ แบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเราก็ชูแขนแบบนี้แล้วเราก็ค้ำไว้ แล้วเราก็ดีดตัวไป และคราวนี้เราจะมารวมกับ6สูงด้วยนะคะ หนูแนะนำถ้าเราจะลง6สูงหรือตีลังกา ต้องใช้ปลายเท้าแล้วก็ลงทีละข้างนะคะ ถ้าเราตีลังกาใช้6สูง ถ้าเราเอาขาตั้งข้างบน และเราชิดไม่ได้นะคะ เราต้องกางออกมาเลย ก็จะเหมือนแบบนี้นะคะปึ๊บแบบนี้เลยนะคะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ
อ่ะแล้วจะคอมเมนต์เลย
ถ้าใครอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องนาเดียดูดีๆด้วยนะคะ ให้ถึงล้านเลย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย